ก็มาดูนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยมีลูกค้าสนใจซื้อเครื่องSIAM-1เนี่ยทั้งหมด 4 เจ้าด้วยกันนะครับ เจ้าแรกเนี่ยก็จะเป็น ของคุณประกอบ แก้วสุทธานะครับ อันนี้อยู่ที่สระบุรีที่อำเภอวิหารแดงนะครับ ตอนแรกคุณประกอบก็จะซื้อเครื่อง BCT 6 ไปก่อนนะครับ แต่ต่อมาก็ขอเปลี่ยนเป็นเครื่องSIAM-1เพื่อให้ทำงานได้มากขึ้น ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะทำเป็นเว็บบล็อกให้ด้วยนะครับ เว็บบล็อกเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ว่า เวลาเราทำลงไปแล้วเนี่ยลูกค้าอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนเรา search คำว่าแบตเตอรี่หรือ เครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่หรือการฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเจอได้นะครับใน Google อันนี้ก็จะมีประโยชน์มาก เว็บบล็อกอย่างนี้เราจะทำให้ทุกเจ้านะครับที่ซื้อเครื่อง ของเราไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่นะครับ อันนี้คุณประกอบก็ เอาไปใช้ที่วิหารแดง จังหวัดสระบุรีนะครับ ต่อไปเราก็มาดูเครื่องที่2เครื่องที่2เนี่ยก็คือซื้อไปใช้งาน เป็นบริษัททำเกี่ยวกับทัวร์นะครับ บริษัท Total Travel นะครับ อันนี้อยู่ที่ลาดกระบัง ก็ตัดสินใจซื้อเครื่องSIAM-1ไปใช้กับงาน Preventive Bat ส่วนเครื่องที่3เนี่ยก็จะเป็นน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตั้งใจจะเปิดร้านแบตเตอรี่อยู่ที่จังหวัดลำปางที่อำเภอห้างฉัตรนะครับ คุณวิสาวัฒน์กังวานเลิศ เจ้านี้เราก็ ทำเว็บบล็อกให้ด้วย ซึ่งเว็บบล็อกตัวนี้ มีประโยชน์มากๆครับ ตอนนี้สาขาของน้องเนี่ย สามารถค้นเจอด้วย Google นะครับ ไม่ว่าเราใช้โทรศัพท์หรือว่า ใช้คอมพิวเตอร์ในการค้นหา มันก็จะเจอนะครับที่ห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ลูกค้า สามารถเข้าพบร้านเราเจอร้านเราก่อนที่ร้านอื่นนะครับ อันนี้เราทำให้ถามว่าคุ้มไหม คือเงินซื้อเครื่องเนี่ย มันก็มีตัวนี้แถมด้วยนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการทำเว็บโปรโมทให้ แต่เราให้ในช่องทางที่ว่าลูกค้าจะนำไป ประกอบอาชีพนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆ มาดูเครื่องสุดท้ายนะครับ ของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ เดิมเนี่ยทำธุรกิจรีไซเคิล ก็เป็นลักษณะ รับซื้อแบตเตอรี่เก่านะครับ ก็ทุกทีเนี่ย ปกติเขาก็จะไม่รู้จัก ไม่รู้อาจจะรู้บ้าง แต่ก็ยังไม่ละเอียดพอนะครับ สมมุติเราซื้อแบตมาเราไปขายโรงหลอมเนี่ยมัน margin ก็จะได้ปริมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าแบตพวกนั้นมาเนี่ยรู้ว่าแบตพวกนั้นมีคุณภาพอย่างไรเนี่ย รู้กระบวนการฟื้นฟูนะครับ เขาสามารถจะเพิ่ม margin ได้มโหฬารนะครับ อันนี้เป็นการทำธุรกิจต่อยอด ลูกค้าเจ้านี้ก็จะอยู่ที่ หนองจอกนะครับ คุณอัชราบุญเชื้อนะครับ ตัดสินใจก็ลงเครื่องSIAM-1เหมือนกัน จะเห็นว่าเครื่องSIAM-1เนี่ยก็คือว่าลูกค้าหลังๆจะสนใจมาก ก็เพราะว่าSIAM-1เนี่ยทำงานง่ายแล้วก็ทำงานได้ปริมาณงานมากนะครับ อันนี้มีสเปคบอกนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้สเปคอย่างไรลองกดเข้าไปดู อันนี้ผมจะทำไว้อยู่แล้วนะครับ ก็น่าสนใจครับ ตัวนี้เป็นการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งราคาก็พอประมาณนะครับ มันก็พอตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ลูกค้าที่สนใจเกี่ยวกับงานฟื้นฟู หรือมองเกี่ยวกับ การทำแบตมือสองอะไรพวกนี้ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ได้หลายช่องทางนะครับ อาจจะเป็นทาง Facebook หรือทาง LINE หรืออาจจะโทรตรงคุยกับผมโดยตรงได้นะครับ วันนี้เราก็มาบอกกันอัปเดตข่าวสารของทางแบตเตอรี่คลินิก อันนี้ก็จะใช้รูปแบบใหม่ใช้วิดีโอ คุยกันผ่านทางวิดีโอ ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรเราจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ